สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil เรื่องราวในการเอาชีวิตรอดของหญิงสาวสองคนที่กำลังจะไปปีนเขาในวันพักผ่อน ก็คือโซฟีกับเคลลี่นะครับ แต่โซฟีนั้นกลับถูกชายชั่วทั้ง4คนฆ่าตาย โดยเคลลี่เนี่ยสามารถบันทึกวิดีโอไว้ได้ ชายทั้ง4คนนั้นตามล่าเธอเพื่อที่จะทำลายวิดีโอนั้น เคลลี่ไม่มีทางหนีจากชาย4คนนั้นได้เลยจากพื้นราบนะครับ เธอจึงใช้ความสามารถในการปีนเขาของเธอเพื่อหลบหนี ด้วยความเร่งรีบเธอจึงไม่มีเชือกหรืออุปกรณ์ปีนเขาอะไรเลย เธอจึงใช้มือเปล่าในการปีน เธอจะสามารถเอาชีวิตรอดจากชายทั้ง4คนนี้ได้หรือไม่ กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า The Ledge เปิดเรื่องมาเราจะเห็นภาพที่สวยงามของเทือกเขาโดไลไมต์นะครับ และก็จะมีนักปีนเขา2คนกำลังปีนขึ้นไปบนภูเขา จากนั้นเราจะพบกับผู้หญิง2คนที่กำลังจัดกระเป๋าจะไปปีนเขาในเช้าวันรุ่งขึ้น ผู้หญิง2คนนี้ก็คือเคลลี่และโซฟีนะครับ เป็นเพื่อนสนิท2คนที่กำลังไปเที่ยวพักผ่อน และวางแผนจะปีนภูเขาลูกหนึ่งที่สูงประมาณ 10,000 ฟุต ขณะที่อยู่ในที่พัก เคลลี่ก็ถอดสร้อยคอที่เป็นแหวนคู่ของเธอออก และเธอก็นึกถึงช่วงเวลาที่เธอกับแฟนหนุ่มของเธอที่ล่วงลับไปแล้วไปปีนเขาด้วยกัน จากนั้นเธอก็เก็บแหวนไว้ในกระเป๋าทันที และก็มีชายนักเลง4คนมาถึงข้างนอกของที่พักทั้งคู่ด้วยรถจี๊ปและทำเสียงดังมากๆดึงดูดความสนใจของสาวๆ มีชายคนหนึ่งที่ชื่อจอร์จเขาได้เห็นโซฟีและดูเหมือนว่าพวกเขาจะสนใจซึ่งกันและกัน สักพักชายคนนั้นก็มาเคาะประตูหน้าบ้าน เขาแนะนำตัวเองและก็พูดจาหวานๆใส่โซฟีเชิงทำนองจีบสาว จอร์จยังเชิญสาวๆทั้งสองคนไปงานปาร์ตี้ ดื่มเครื่องดื่มและทำกิจกรรมอื่นๆด้วยกัน แต่โซฟีปฏิเสธนะครับหลังจากที่เคลลี่เพื่อนของเธอปฏิเสธ ต่อมาก็ตัดมาที่กลุ่มเพื่อนๆของจอร์จกันนะครับ คนที่ชื่อแซคก็บอกกับเพื่อนๆว่า พวกเขาจะเป็นทีมเดียวที่ขึ้นภูเขานี้ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยไม่มีใครขึ้นภูเขานี้แล้ว ชาวบ้านบอกว่าเนื่องจากสภาพอากาศทำให้ภูเขากลายเป็นน้ำแข็ง เลยไม่มีใครกล้าขึ้น จากนั้นนะครับพวกเขาก็ถามถึงเรื่องสาวๆว่าจอร์จเนี่ยสามารถกล่อมสาวๆมาร่วมปาร์ตี้ได้ไหม และจอร์จก็เริ่มพูดในทำนองตลกลามกนะครับ ซึ่งทำให้ชายที่ชื่อว่าเทเลอร์เนี่ยไม่พอใจ ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าจอร์จเนี่ยไม่ใช่เพื่อนที่ดีสักเท่าไหร่นัก เขามีนิสัยที่ก้าวร้าวมาก ภายในที่พักของสองสาวนะครับ โซฟีก็โน้มน้าวให้เคลลี่เนี่ยไปดื่มกับพวกหนุ่มๆไหม และสัญญาว่าจะกลับมาตรงเวลา หลังจากที่ถูกถามอยู่หลายๆ ครั้งนะครับ ในที่สุดเคลลี่ก็ตกลงที่จะเข้าร่วม เมื่ออาทิตย์ตกดิน เราจะเห็นเด็กหญิงสองคนนั้นนั่งอยู่รอบกองไฟกับหนุ่มๆ โซฟีเป็นคนที่ช่างพูด และเธอไม่มีปัญหาอะไรเลยในการเล่นหยอกล้อกับผู้ชายคนอื่นๆ ในขณะที่เคลลี่นั่งเงียบๆ โซฟีก็ได้ถามถึงนาฬิกาข้อมือของจอร์จนะครับ จอร์จก็บอกว่านาฬิกานี้เนี่ยสามารถบอกตำแหน่งบุคคลได้ด้วย ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนในโลก สิ่งที่คุณต้องทำก็แค่กดปุ่ม หลังจากที่คุยเล่นกับพ่อหนุ่มๆได้สักพัก โซฟีก็บอกกับพ่อหนุ่มๆว่าเธอและเคลลี่จะไปพิชิตเอ็นเทเราก็คือภูเขาที่สูงประมาณ 10,000 ฟุตที่อยู่ที่นี่นะครับ และเทเลอร์ก็ตอบว่ากลุ่มของพวกเขาเนี่ยก็วางแผนที่จะปีนภูเขาลูกนี้เช่นเดียวกัน แต่พวกหนุ่มๆก็ตกใจไม่ใช่น้อยนะครับที่สองสาวเนี่ยวางแผนที่จะปีนภูเขาลูกนี้ หลังจากเรื่องทั้งหมดนี้เคลลี่ก็ลุกขึ้นเพื่อที่จะเข้าไปนอนแล้วนะครับแต่จอร์จก็คว้าแขนของเคลลี่ไว้และก็บอกว่าเคลลี่เนี่ยอยู่ต่ออีกสักพักได้ไหมแต่เคลลี่ก็ตอบนะครับว่าเธอเนี่ยไม่ชอบบรรยากาศนี้เลยสักนิด แต่จอร์จก็ปล่อยเธอไปนะครับเมื่อมีหนุ่มๆคนอื่นว่าปล่อยเธอไปนอนเถอะ หลังจากที่เคลลี่จากไปแล้วนะครับจอร์จก็บอกว่าพรุ่งนี้พวกเขาทั้งหมดจะเผชิญหน้ากับสาวๆอีกครั้งที่ภูเขาสูงนั้น จากนั้นโซฟีก็หัวเราะต่อหน้าเขาโดยบอกว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีความสามารถพอที่จะปีนหน้าผานั้นหรอกและแถมยังแนะนำให้พวกเขาเนี่ยใช้เส้นทางง่ายๆเพื่อที่จะไปถึงจุดสูงสุด เมื่อกลับมาที่กระท่อมนะครับเคลลี่ก็เปิดดูวิดีโอที่เธอถ่ายเกี่ยวกับผู้ชายที่ชื่อว่าลูก้าซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของเธอ ในวิดีโอแฟนหนุ่มก็บอกว่านี่เป็นครั้งที่ 5 ที่เขาเนี่ยปีนเขาเอ็นเทลากับเคลลี่ และนอกจากนี้ในวิดีโอเราจะพบกับเคลลี่และโซฟีในยิมปีนหน้าผาด้วยนะครับซึ่งเธอและลูก้าพบกันครั้งแรกที่นั่น พอดูไปดูมาเคลลี่ก็หลั่งน้ำตาให้กับความทรงจำนั้นเล็กน้อย กลับออกไปข้างนอกนะครับโซฟีก็ยังนั่งดื่มกับพ่อหนุ่มๆอยู่ และเธอก็ลุกขึ้นจูบกับจอร์จกำลังจะออกไปเดินเล่นกับจอร์จกันสองคน ส่วนเพื่อนๆของจอร์จก็พยายามบอกให้เขาเนี่ยใจเย็นๆทำอะไรก็ให้นึกถึงเอมี่คู่หมั้นของเขาด้วย แต่จอร์จก็ตอบมาว่าเขาเนี่ยจะไม่ยอมนอนกับผู้หญิงแค่คนเดียวในอีก10 ปีข้างหน้าหรอกนะ และเขาก็ไล่ตามโซฟีไปในขณะที่โซฟีกำลังจะเดินกลับจอร์จก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและก็พยายามจะจูบเธอ ดูท่าทางของเขาแล้วโซฟีก็รู้สึกกลัวนะครับโซฟีก็เลยบอกให้เขาเนี่ยถอยออกไปแต่เขาเริ่มบังคับเธอโดยระบายความโกรธที่ถูกล้อเลียนไปก่อนหน้านี้ โซฟีก็กรีดร้องเสียงดังนะครับจนเพื่อนของจอร์จได้ยินและหนึ่งในเพื่อนก็ได้วิ่งเข้ามาห้ามไว้ หลังจากที่โซฟีหลุดออกจากจอร์จได้เธอก็วิ่งหนีด้วยความกลัว และเพื่อนๆของจอร์จก็วิ่งตามไปนะครับแล้วก็บอกให้เธอเนี่ยหยุดก่อนพวกเขาจะใช้เหตุผลในการคุยกับเธอ แต่การไล่ตามเธอกลายเป็นจุดพลิกผันที่อันตรายเมื่อชายเหล่านั้นเนี่ยตามเธอทันในหน้าผาแห่งหนึ่ง ด้วยความโกรธที่จอร์จยังมีต่อเธอจอร์จก็ได้ผลักเธอจนตกขอบหน้าผานั้นกระดูกสันหลังของโซฟีก็ได้หักเพราะว่ากระแทกอย่างรุนแรงกับก้อนหินที่อยู่ข้างล่าง แต่ว่าเธอก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ในขณะเดียวกันเคลลี่ก็ตื่นขึ้นมาเมื่อได้ยินเสียงที่ผิดปกติข้างนอกเธอก็ไปหาเคลลี่ที่กองไฟนะครับแต่ก็ไม่พบใครอยู่ที่นั่น ตอนนี้พ่อหนุ่มๆเนี่ยกำลังล้อมตัวโซฟีอยู่นะครับและกำลังตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรดี ชายที่ชื่อว่าเลกำลังจะโทรหา 911 แต่จอร์จก็บอกว่าไม่มีใครเชื่อหรอกว่าเป็นอุบัติเหตุเนื่องจากมีรอยขีดข่วนบนใบหน้าของจอร์จและมีรอยกัดบนมือของแซคด้วย จอร์จก็ได้ชักจูงเพื่อนๆนะครับว่าให้ฆ่าเธอถ้าไม่ฆ่าเธอแล้วเนี่ยชีวิตของพวกเขาทุกคนก็จะจบลงจากนั้นจอร์จก็ได้ไปคว้าก้อนหินก้อนใหญ่นะครับกะว่าจะเอามาทุบหัวโซฟี และจอร์จก็ทุบโซฟีด้วยก้อนหินนั้นจริงๆด้วยนะครับจนโซฟีเสียชีวิตแถมยังมอบก้อนหินให้กับแซคแล้วก็บอกให้เขาเนี่ยทุบตีเด็กสาวที่เสียชีวิตนั้นไปแล้วด้วย เขายังคว้ามือของเลแล้วก็เอาเลือดของโซฟีเนี่ยมาโดนเพื่อนๆทุกคนทำเหมือนกับว่าทุกคนนั้นมีส่วนร่วมด้วยกัน หลังจากนั้นจอร์จก็แนะนำให้พวกเขาเนี่ยทำความสะอาดเล็บของเธอ เพราะว่าอาจจะมี DNA ติดอยู่ในนั้น และก็โยนศพเธอลงไปข้างล่างอีกชั้นหนึ่งทำเหมือนกับว่าเธอเนี่ยตกลงมาจากที่สูง ในขณะที่เรื่องทั้งหมดนี้กำลังดำเนินอยู่ เคลลี่ก็เข้ามาเห็นพวกเขา และเธอก็ใช้กล้องวิดีโอของเธอบันทึกไว้ ในตอนที่พวกเขาโยนโซฟีลงหน้าผา เคลลี่ก็รู้สึกตกใจและกรี๊ดขึ้นมาอัตโนมัติ และทุกคนก็รู้ว่าเธออยู่ตรงนั้น จอร์จก็เห็นว่าเธอเนี่ยถือกล้องอยู่ในมือด้วย พวกผู้ชายนั้นก็วิ่งเข้ามาหาเธอ เธอวิ่งไปซ่อนตัวอยู่ในป่า ในขณะที่พวกผู้ชายนั้นก็แยกย้ายตามหาตัวเธอ จากนั้นเธอก็วิ่งไปที่กระท่อมของเธอนะครับ และเธอก็ไปพบกับผู้ชายที่ชื่อว่าเล แต่ชายคนนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรเธอ เธอก็ไม่รีรอนะครับ ก็รีบไปคว้าอุปกรณ์ปีนเขาของเธอ และเธอก็ไปที่เขาเอ็นเทเลา โดยหวังว่าจะหนีพ่อหนุ่มๆนั้นพ้นนะครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่ใช่นักปีนเขาที่มีประสบการณ์เหมือนเธอ เมื่อเธอเริ่มปีนเขา พวกนั้นก็ตามมาทัน และเทเลอร์ก็ปีนตามเธอไป เทเลอร์ปีนช้ากว่าเคลลี่นะครับ แต่เขาก็สามารถปีนขึ้นมาได้ และมี 2-3 จังหวะที่เขาเกือบจะคว้าขาเคลลี่ แต่ในที่สุดเทเลอร์ก็สูญเสียฐาน แล้วก็ตกลงมาทำให้เขาขาหัก กระดูกหน้าแข้งของเขายื่นออกมาอย่างน่าสยดสยอง และเขาก็กรีดร้องด้วยความเจ็บปวด สิ่งนี้ก็ทำให้จอร์จเนี่ยโกรธจัดเลยนะครับ และเขาก็ตะโกนบอกเคลลี่ว่าเขาจะตามเคลลี่ขึ้นไป จากนั้นพ่อหนุ่มๆก็พาเพื่อนที่บาดเจ็บไปที่กระท่อม และจอร์จก็ป้อนยาแก้ปวดให้กับเขาจำนวนหนึ่งนะครับ แทนที่จะรีบพาเขาไปโรงพยาบาล หลังจากนั้นนะครับจอร์จก็มุ่งหน้าไปที่ภูเขา พร้อมกับเพื่อนๆที่เหลือ และอุปกรณ์ที่จะปีนเขาด้วย จุดเป้าหมายก็คือไปเอากล้องนะครับ ซึ่งในกล้องเนี่ยเป็นหลักฐานที่บอกว่าพวกเขาเป็นฆาตกร นอกจากนี้จอร์จยังไม่สนใจด้วยนะครับว่าใครเนี่ยจะได้รับบาดเจ็บในกระบวนการนี้ ก็หมายถึงว่าพวกเขาจะเก็บเคลลี่ไปด้วยนั่นเองนะครับ ในขณะที่ทั้ง3ปีนขึ้นตามเคลลี่ไปนะครับ เคลลี่ก็เปิดกระเป๋าดูว่าเธอเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้าง ซึ่งอุปกรณ์ของเธอเนี่ยเธอหยิบมาไม่ครบนะครับ และบางส่วนเนี่ยก็ตกไปก่อนหน้านั้นด้วย ตอนที่เทเลอร์เนี่ยคว้ามันแล้วก็ตกลงไป อุปกรณ์สำคัญที่สุดก็คือเชือกนะครับ ที่จะตรึงตัวเองไว้กับหินผา แต่ตอนนี้เคลลี่ไม่มี เธอขึ้นไปตัวเปล่าๆเลย สำหรับเธอแล้วนี่ไม่ใช่การปีนเขานะครับ แต่นี่คือการต่อสู้เพื่อที่จะเอาชีวิตรอด และเคลลี่จะยอมแพ้ไม่ได้เด็ดขาด เพราะว่าข้างล่างนั้นมีผู้ที่จ้องจะเอาชีวิตเธออยู่ และพอผู้ชายที่อยู่ด้านล่างก็ได้พบกับโทรศัพท์มือถือของเคลลี่ที่ตกอยู่บนพื้น ด้วยสาเหตุอะไรไม่รู้นะครับ จอร์จก็ได้กลับไปที่กระท่อม ทิ้งให้เพื่อนสองคนรออยู่ที่นั่น เลและแซกก็อยู่ที่นั่นรอแล้วก็คุยกันนะครับ โดยเลเนี่ยรู้สึกผิดกับทุกสิ่งที่พวกเขาได้ทำลงไป จากนั้นแซกก็ได้พูดออกมานะครับทำให้พวกเราได้รู้ว่าจริงๆเนี่ยพวกเขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ประถมศึกษาปีที่3แซกก็บอกให้เลหุบปากและทำตามแผน พอทั้งสองรอไปสักพักนะครับ จอร์จไม่กลับมาสักที แซกก็เลยไปตามเขาที่กระท่อม แซกก็พบว่าจอร์จเนี่ยออกมาจากห้องอย่างเร่งรีบ แล้วก็ตำหนิเขาว่าทำไมเขาไม่รออยู่ที่นั่น จากนั้นพวกเขาก็กลับไปที่ตีนเขาและเริ่มปีนไล่ตามเคลลี่ไป เคลลี่ก็ตั้งหน้าตั้งตาปีนขึ้นไปอีกนะครับ เธอมีสมาธิและสงบสติอารมณ์ โดยใช้คำพูดของลูก้าเป็นแรงจูงใจในการเดินหน้าต่อไป เธอจำคำพูดของลูก้าที่บอกกับเธอว่าการปีนเขาก็เหมือนกับการเล่นหมากรุก ซึ่งเธอควรมุ่งความสนใจไปที่จิตใจและกล้ามเนื้อทุกส่วน จากนั้นเธอก็หยิบแผนที่ออกมาเพื่อตรวจสอบเส้นทางก่อนที่จะดำเนินการต่อ เราจะเห็นว่าพ่อผู้ชายเนี่ยตามเธอมาติดๆแล้วนะครับ เนื่องจากพวกเขามีอุปกรณ์ที่ดีกว่า ในขณะเดียวกันเคลลี่ก็ต้องเผชิญกับปัญหาอีก เมื่อเธอเนี่ยเห็นงูที่เลื้อยอยู่เหนือมือของเธอ เธอถึงกับตื่นตระหนกนะครับ แล้วก็เหงื่อตก แต่เธอก็ไม่ขยับจนกว่างูจะไป จริงๆแล้วการปีนเขาเนี่ยต้องมีถุงมือนะครับ แต่ในขณะนี้เธอไม่มี การปีนเขาในระยะเวลานานๆเริ่มส่งผลกับมือของเธอแล้วนะครับ จากนั้นเธอก็หาช่วงจังหวะที่สามารถพักดื่มน้ำได้ แต่น่าเสียดายนะครับ เธอทำขวดน้ำของเธอตกลงไปด้านล่าง เมื่อจอร์จเห็นสิ่งนี้เขาก็ได้เยาะเย้ยเธอโดยการที่ดื่มน้ำจากขวดของเขา เขายังคงเยาะเย้ยเธอโดยส่งคำขอเป็นเพื่อนในโซเชียลมีเดียของเธอ จากมือถือที่เธอทำตกนะครับ เคลลี่พยายามอย่างดีที่สุดที่จะเพิกเฉยต่อความงี่เง่านี้ และเธอก็ปีนต่อไป จากนั้นเธอก็พบเชือกเส้นหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้เธอเนี่ยไปในจุดที่สูงกว่าได้ แต่เธอก็เอื้อมไม่ถึง เคลลี่ก็ดึงลวดออกมาจากซับในของกระเป๋าของเธอ และใช้ลวดนั้นเพื่อดึงเชือก ในที่สุดเธอก็เอื้อมไปถึงเชือกเส้นนั้นจนได้นะครับ และเธอก็จำบทเรียนของลูก้าเกี่ยวกับการซ้อมปีนเขา มาที่กลุ่มผู้ชายกันบ้างนะครับ จอร์จและเพื่อนๆเขาได้ใช้เส้นทางง่ายกว่าในการที่จะไปจุดที่สูงกว่า จากนั้นเคลลี่ก็ได้ไปเจอกับเต็นท์เก่าๆอยู่กลางหน้าผา และเธอก็ไปพักอยู่ที่นั่น จนถึงตอนนี้จอร์จและคนอื่นๆได้ปีนไปบนขอบหน้าผาที่สูงกว่าเธอแล้วนะครับ พวกเขาได้ไปอยู่บนเส้นทางที่เธอจะต้องผ่านนะครับ เว้นแต่ว่าเธอจะข้ามเส้นทางนั้นถึงจะหลีกเลี่ยงพวกเขาได้ จอร์จก็ได้โยนเชือกเส้นหนึ่งให้กับเธอ แล้วก็บอกกับเธอว่าผูกกล้องไว้กับเชือกนี้ แล้วจอร์จจะปล่อยเธอไปโดยไม่ทำอันตราย แต่เธอก็ไม่หลงกลนะครับ เธอได้ผูกกระดาษโน้ตไว้กับเชือกแทน สิ่งนี้ยิ่งทำให้จอร์จโกรธมากขึ้นไปอีก เมื่อไม่มีทางเลือกอื่น เคลลี่จึงถูกบังคับให้นอนตรงนั้น เธอได้ไปค้นในเต็นท์เก่าๆที่เธอพบนะครับ เธอก็เจอกับสิ่งของหลายอย่างในเต็นท์นั้น รวมถึงของมีคมด้วย เธอก็เก็บสิ่งของเหล่านั้นไว้ในกระเป๋าของเธอ จากนั้นเคลลี่ก็ซ่อมแซมเต็นท์นั้นอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถึงแม้เส้นทางของเธอจะถูกขัดขวางโดยจอร์จนะครับ แต่อย่างน้อยเธอก็ได้พักผ่อนและทานอาหาร มาถึงจุดนี้นะครับ เราก็จะได้รู้ว่าเคลลี่กับแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยไปปีนเขาด้วยกันเมื่อปีที่แล้ว แต่เคลลี่ไม่รู้นะครับว่าแฟนของเธอเนี่ยกำลังวางแผนอย่างอื่นอยู่เช่นกัน แฟนหนุ่มของเธอเซอร์ไพรส์เธอด้วยการขอแต่งงานนะครับ อย่างไรก็ตามโอกาสแห่งความสุขนี้ก็ต้องจบลง เมื่อเขาเสียหลักระหว่างการปีนเขาแล้วก็ตกหน้าผาไป ทิ้งให้เคลลี่ผู้สิ้นหวังไว้เบื้องหลัง กลับมาที่ปัจจุบันนะครับ ในขณะที่เคลลี่กำลังนอนพักในคืนนั้น จอร์จก็เก็บก้อนหินใส่ถุงแล้วก็โยนมันลงไป แต่โชคดีนะครับที่ถุงก้อนหินนั้นเนี่ยไม่โดนเคลลี่อย่างจัง ต่อมาในคืนนั้นแซกก็ได้ผูกเชือกไว้ข้างบนแล้วก็ลงมาหาเธอ เขาก็ได้จับตัวเธอไว้ได้นะครับแล้วก็จับไว้อย่างแน่น เคลลี่ก็คว้ามีดที่พบก่อนหน้านี้แล้วก็แทงไปที่แซก การปะทะครั้งนี้ทำให้ทั้งคู่เนี่ยหลุดออกจากเต็นท์และทั้งคู่ก็ต่างคนต่างจับเชือกเพื่อเอาชีวิตรอด เลและจอสก็ได้ดึงเชือกนั้นอย่างสุดกำลังนะครับเพื่อให้ทั้งคู่เนี่ยขึ้นมาข้างบน เมื่อทั้งคู่ถูกดึงขึ้นไปข้างบนนะครับจอร์จก็ได้ไปคว้าคอเสื้อของเคลลี่ไว้ เคลลี่ก็ใช้มีดพกตัดมันทิ้งนะครับแล้วก็หล่นมาสู่ชั้นเดิม เธอสามารถคว้าเต็นท์ในขณะที่ตกลงมา และเกาะอยู่บนหน้าภูเขานั้นได้ และในขณะนี้เต็นท์นั้นก็ได้ตกลงไปข้างล่างแล้วนะครับ เหลือเธอคนเดียวที่เกาะอยู่บนหน้าผา เคลลี่ก็พยายามถือกระเป๋าของเธอที่มีกล้องอยู่ในนั้นไม่ให้ห่างไกล แต่ว่าจอร์จเนี่ยได้คว้าสร้อยคอของเธอที่เป็นแหวนคู่นั้นไว้ได้นะครับ จากวิดีโอในมือถือของเธอและแหวนคู่นั้น ก็ทำให้จอร์จเนี่ยสามารถเข้าใจทุกอย่าง ตอนนี้แซกได้รับบาดเจ็บนะครับและต้องการให้จอร์จเนี่ยขอความช่วยเหลือ ซึ่งเป็นสิ่งที่เลเห็นด้วย เพื่อปลอบใจทั้งสองนะครับ จอร์จจึงตกลงและก็ออกไปเพื่อโทรหา 911 ในคืนนั้นขณะที่ทั้ง3คนหลับอยู่ แซกก็หันไปหาเลแล้วก็บอกกับเขาว่า เขาสงสัยว่าจอร์จเนี่ยกำลังโกหกอยู่หรือเปล่า ตามที่แซกบอกนะครับ จอร์จเนี่ยไม่ได้โทรหาใครเลย และก็ยังบอกกับเลว่าก่อนหน้านี้ที่เขาไปตามจอร์จที่กระท่อมเนี่ย จอร์จมีท่าทางตื่นตระหนกแล้วก็รีบออกมาจากห้อง แซกสงสัยว่าจอร์จเนี่ยอาจจะฆ่าเทเลอร์ไปแล้วก็ได้ เพราะเขาไม่อยากให้เทเลอร์โทรหาความช่วยเหลือจาก 911 ดังนั้นแซกและเลจึงวางแผนที่จะเรียกใช้ระบุตำแหน่งจากนาฬิกาของจอร์จ แต่มันก็ล้มเหลวนะครับ เมื่อเปิดเผยว่าจอร์จเนี่ยไม่ได้หลับ และจอร์จก็ได้ข่มขู่ทั้งคู่ แล้วก็บอกให้ทั้งคู่เนี่ยไปนอนซะ ต่อมาแซกที่บาดเจ็บ เขาก็ได้ลุกขึ้นมาปัสสาวะ จอร์จผู้อำมหิตก็ได้เอาค้อนทุบไปที่หัวเขา แล้วก็ผลักเขาตกหน้าผาไป เคลลี่ก็ได้เห็นสิ่งนี้นะครับ และเธอก็เป็นพยานได้ ต่อมาเมื่อเลตื่นจากการหลับไหล จอร์จก็ได้โกหกว่าแซกเนี่ยลงไปหาเทเลอร์แล้ว จากนั้นเลก็โน้มน้าวให้จอร์จเนี่ยส่งเขาไปคุยกับเคลลี่เกี่ยวกับเรื่องกล้อง และจอร์จก็ทำตามคำขอนะครับ โดยส่งเลลงไปข้างล่าง เมื่อเลพบกับเคลลี่ เขาก็ให้อาหารแก่เธอนะครับ และก็ขอโทษสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของเธอ เลก็ขอให้เธอเนี่ยมอบกล้องให้กับเขา และเขาจะขึ้นไปบอกกับจอร์จว่าเขาได้ผลักเธอลงไปข้างล่างแล้ว แต่เคลลี่ก็บอกกับเลว่าจอร์จฆ่าแซกและเห็นร่างของแซกเนี่ยตกลงมาจากข้างบน เลไม่เชื่อเธอนะครับ ดังนั้นเคลลี่จึงบอกกับเลว่าจอร์จเนี่ยจะฆ่าพวกเขาทั้งสองคนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ดังนั้นพวกเขาทั้งคู่เลยวางแผนด้วยกันนะครับ โดยที่เลเนี่ยยกกล้องไปหาจอร์จ เมื่อจอร์จได้กล้องแล้วนะครับ จอร์จก็พบว่ากล้องเนี่ยไม่มีการ์ดหน่วยความจำ ในเวลาเดียวกันเลก็พยายามโทรไปหาเทเลอร์ แต่ที่น่าประหลาดใจก็คือได้ยินเสียงโทรศัพท์ของเลเนี่ยดังมาจากกระเป๋าของจอร์จ และในขณะที่จอร์จไม่ทันตั้งตัวนะครับ เลก็จู่โจมเขาทันที แต่น่าเสียดายนะครับที่จอร์จเนี่ยสามารถเอาชนะเลได้ก่อนที่จะจุดไฟเผาเขา และก็ผลักเขาตกหน้าผาไป ตอนนี้เพื่อนของจอร์จก็ตายหมดแล้วนะครับ ก็ถึงคราวของแคลลี่แล้ว ในขณะเดียวกันแคลลี่ก็มองไปรอบๆ แล้วก็เห็นว่ามีดของเธอเนี่ยอยู่ไม่ไกล เธอจึงเคลื่อนตัวอย่างระมัดระวังเพื่อคว้ามันมา เมื่อเธอไปหยิบมีดได้แล้วนะครับ เธอก็ไปเจอกับงูตัวหนึ่ง และเธอก็รู้ว่าจอร์จเนี่ยต้องลงมาโจมตีเธอด้วยตนเองแน่ๆ และก็เป็นอย่างที่คาดนะครับ เมื่อทั้งคู่เจอหน้ากัน จอร์จก็ถามว่าหน่วยความจำเนี่ยอยู่ไหน แคลลี่ก็หลอกจอร์จว่าการ์ดเนี่ยอยู่ในกระเป๋าของเธอ ซึ่งอยู่ในซอกหินนั้น จอร์จก็ได้เอามือล้วงเข้าไปในซอกหินนั้นนะครับ และทันทีนั้นมือของเขาก็ถูกงูกัด จอร์จก็ได้โกรธมากกับแผนของแคลลี่ เขาก็ได้โจมตีเธอทันที แคลลี่พยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะต่อสู้กับเขานะครับ และสุดท้ายเธอก็ได้เปรียบจนได้ เธอใช้มีดตัดเชือกของจอร์จที่จอร์จใช้ลอยตัวลงมา ด้วยเหตุนี้จอร์จจึงถูกบังคับให้คว้าก้อนหินทำให้เขาสูญเสียกำลัง แคลลี่ก็สามารถดึงสร้อยคอของเธอออกจากตัวเขาได้นะครับ และเธอก็ยังกดปุ่มบนนาฬิกาของจอร์จเพื่อเรียกความช่วยเหลือทันที และตอนนี้ก็ถึงเวลาของแคลลี่แล้วนะครับ ที่จะตัดสินความเป็นความตายของจอร์จ ในที่สุดจอร์จก็หมดแรงเอง แล้วก็ตกลงไปสู่ก้นหน้าผาจนเสียชีวิต แคลลี่ก็โล่งใจนะครับที่ฝันร้ายของเธอจบลงแล้ว และเธอก็ได้แหวนของแฟนหนุ่มของเธอมาอยู่ในมือด้วย และเธอก็ปีนขึ้นไปด้านบนต่อไป ในที่สุดเธอก็พิชิตเส้นทางที่เธอตั้งไว้กับลูก้าแฟนหนุ่มของเธอได้สำเร็จ และเมื่ออาทิตย์ขึ้นเราก็ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์จากระยะไกล และหนังก็ได้จบลง ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็ได้รับคะแนนจากเว็บ IMDb ไปทั้งหมด 5.1 คะแนน และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับ Mushroom Spoil ด้วยนะครับ